เพื่อแท้ต้องบ่ต้องต้องอีผัวแรงก็หมอเนี่ยปลาแรงวัวน่ะเนี่ยเกยไกล วัวต้นกล้วยมาให้เกิดเจ้าแล้วแต่ดวง ที่จีห่วงหลังเนี้ยตะวเลียกระบวยจ่าปะเยสาอันเกิดอะไรฉันได้โวสิ่งมีแต่ละก็มาเกิดนี้ บุญวีคือบุญวี ตะปอนใส่ กายผัวได้แซมสายเอ้ยโอ้ยน้อยนะ ละนะ
โอ้ ม่วนม่วน ผมอินนำขนาดผมฟังบ่ออกแต่ผมอินแรง
หายใจก่อน
ไงได้ลูก
กินน้ำ
อืม
ถามเรื่องประวัติหมอลำกูยหมอลำส่วยที่กำลังเป็นกระแสของจังหวัดศรีสะเกษ
ครับ ครับ
คือผมมีโอกาสได้มารู้จักกับหมอลำกูยหมอลำส่วยตั้งแต่ปี48อยู่บ้านละเอาะ คือแม่หมอลำประยูรกับ หมอลำเหรียญไส้
เหรียญใส่
นะครับเหรียญไส้กับเหรียญไส้นะเหรียญไส้นะครับสองคน
ครับ
เหรียญใส่แล้ว
แต่ผู้หมอลำ ฝ่ายซ้ายหมอลำเหรียญไส้เนี่ยเพิ่นเสียแต่โดนแล้วเนาะตายแต่โดนแล้ว
จ้ะ เสียโดนแล้ว
นะครับบัดทีนี้ก็สิมาฟังประวัติว่า หมอลำกุยหมอลำส่วยเพิ่นเป็นมาจั่งใด แต่กี้เพิ่นก็ลำลาวเนาะลำลาวนี่แหละเนาะแต่ตอนนั้น
ค่ะก็ยายตะกี้ยายกับฝึกบลำโม
บัดทีนี้ก็ เดี๋ยวรู้จักกับแม่ประยูรก่อนเพิ่นสิเว้าให้ฟังว่า
อืม
ความเป็นมาของหมอลำกุยหมอลำส่วยจริงๆก็คือรากเหง้าเริ่มเพิ่นเป็นหมอลำลำลาวนั่นแหละ แต่ก็มีนโยบายมีแนวคิดของนายอำเภอรุ่นนั้นเนาะเดี๋ยวเพิ่นสิเว้าให้ฟังเด้อพี่น้องเป็นมาได้แม่เว้าให้ฟังแหน่
ค่ะ
มาจั่งใด
กับความเป็นมาตะกี้แม่ก็ลำลาวไปนำคณะนี่คณะนั่น
อืม
บัดนี้ ต่อมาก็นายอำเภอพิษณุพรหมจารี
พิษณุพรหมจารี
เพิ่
อืม
นย้ายมาอยู่น้ำเกี้ยงบัดนี้เพิ่นบอกสวย
เออ เป็นหมอลำเป็นคนกุยเนาะเป็นคนส่วยเนาะ
อืม
ค่ะ
อืม
เออ
เขาเป็นคนสวยเพิ่นก็เล่าว่า
อืม
ภาษาสวยเผ่าสวยลำบ่ได้บ่ให้มันมีแน่พอ
เออ เออ
อืม
อนุรักษ์เอาไว้เขาวางซี่
แม่น
อืม
ก็เลยพากันฝึกซ้อมบัดนี้ผู้ใหญ่ส่วนเป็นหัวหน้าวง
พ่อใหญ่ส่วนเนาะ
ก็
อืม
ในส่วนนักวิชา
ส่วนนำวิชา
อืม อืม
ค่ะ
เออเป็นหัวหน้าวง
พาเล่นพาเป็นอยู่
อืม
เออ
บัดนี้โอ้ยข่อยเขียนก่อนล่ำคืนหนึ่งข่อยบ่ได้หลับบ่ได้นอนเราก็คิดจนสมองข่อยตื้อหมด
โอ้แป้
<laughs> เออคือแปลจากลาวมาใส่ทำนองลาวมาให้เป็นภาษาส่วย
ค่ะ
เออเอา
อืม
โอ้ยตีหนึ่งตีสองบ่ทันได้นอนได
จ้ะ
อืม
เพราะสมองนี่มันทำงานตลอดเพราะว่าตอนนั้นยายก็ยังหนุ่มแน่เนาะบ่ทันเช้า
อืม
กำลังหาวกำลังหาวกำลังคิดได้เออเอา
แห้ง หาว <laughs> กำลังหาวตะกี้ก็
เออ เออ
เช็ดได้ได
แม่น
คืนหนึ่งได้สองก้อนก็มีได
โอ
โอ้
บ่ธรรมดา
้
บ่ได้นอน
อืม
บัดนี้ก็เขียนแล้วก็แปลเป็นภาษาสวยเว้าลาวแล้วก็แปลเป็นภาษาสวยแล้วก็มาเขียนใส่สมุดไว้บัดนี้ก็ท่องระบาดนี่
อืม
เออ
อืม
ท่องยุ่งสั่นจนจำได้คัน
อืม
เออ
จำบ่ได้เฮาก็บ่ไปหาลำแม่นบ่อยากอายเขาเ
แม่นๆๆๆ
อืม
พราะมันมีหมองลง
เออ
อืม
ตอนนั้นกลอนลำยังจับเก็บไว้อยู่บ่กลอนลำที่เขียนไว้นี่เก็บไว้บ่
เขียนไว้ก็หมู่เพิ่นเอาไปหมด
โอ้เสียดายเนาะ
แต่ว่า จำไว้ในสมองซื่อๆ
บ่ยังเขียนได้บ่ซุยังเขียนไว้ได้บ่คันแม่นสิ
อืม
เขียนได้อยู่ค่ะ แต่ว่า
อืม
โตช่วยนี่ยายก็บ่ฮู้ครบว่า
อืม
ตัวหนังสือมีตัวหยังแน่แต่ยายก็เขียนของยายไป
อืม เขียนเป็นภาษาเรานี่แหละภาษาไทยเราอะ
บาง เขียนภาษาไทยอยู่แต่เฮาเขียนเป็นตัวหนังสือตัวช่วยน่ะ
แต่เป็นคำเว้าส่วย เออ
ลางเทื่อมันก็บ่ถูก
เออ
เพราะยายสมัยก่อนยายจบป.4
อืม
เออ
อืม
จนว่านนท์เขาว่าโอ้จบป.4 ก็ยังเก่งอยู่เนาะยายเพิ่นว่ายังเขียนได้อ่านออก
เออ
เออ
เขียนได้เพิ่นว่าโอ้เฮ็ดจังใดว่าสมองยายบ่เคยลืมเด้มันก็จำไว้นะ
บ่ธรรม เออ
อืม
ครับ
แต่เสียงมันบ่ไปบัดนี้มันเฒ่าแล้ว
เฒ่าแล้ว
อา
จ้า
อืม
ก็จะได้รู้ความเป็นมา
อืม
ในยุคนั้นประมาณปีพ.ศ. ใดก็เพิ่นได้เฮ็ด
ข้อยก็นั่นแหละข้อยก็จำบ่ได้
จำบ่เนาะ
ค่ะ
อืม
นายอำเภอชื่อหยังก็เอาใหม่ดิ
พิษณุพรหมจารี
พิษณุพรหมจารี
โอ้ก็จำได้ดีแฮะจำชื่อ
ต้อง
เพิ่นย้าย
แม่นเลย
ขอบคุณเพิ่นเนาะ
มาอยู่อำเภอน้ำเกลี้ยงปีนั้น
เออ
เพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่เนาะซุมื้อนี้
บ่ฮู้ค่ะ
อืมสิได้ก็ต้องขอบคุณเพิ่นเนาะเพิ่นเป็นแนวคิดเพิ่นเนาะ
ค่ะ
อืม
ก็ได้เอา
ความคิดของเพิ่นนั่นแหละที่พาเฮ็ด
อืม
เป็นทุกมื้อนี้นั่น
สรุปแล้วก็คือ รากเหง้าดั้งเดิมคือเป็นหมอลำลำลาวนี่แหละเอาลำลาวให้ฟังจักก่อนเบิ่งแหน่
ค่ะ ลำเล่า
เออลำลาวเออบ่ได้เอาแคนมานำเนาะ
<laughs>
เอาในดอกนี่แหละ
ลำเล่าบ่
อืม
ลำเล่าลำขอนแก่นก็ได้ถึงวัดอุบลก็ได้หมด
อันใดเอาเลยสังวัดใดเอาเลยว่าแต่
โอ้บ่ธรรมดาเลย
10ในยกเสเก้าฉันขอกราบประทานพรนำมาก่อนประยุนสีผู้เป็นคน เว้า เต่าเหล็กคำเด้อเจ้าภูมิลำเนาบ้านอยู่ เอาเสียงลำมาสู่กล่อมแฟนๆทุกท่านคือการคลายผ่อนสมอง เสียงบ่มวนดักพี่น้องไปตามยุคตามสมัยบ่แม่นไว้ยังสาวซุ่มเสียงบ่คือเขา ฉันนี่เป็นหมอลำเฒ่าเสียงหาวมะพร้าวแก่ เป็นหมอลำรุ่นแม่หากบ่มวนซอยบ่ได้อภัยไว้อย่าว่ากัน หากบ่ดีว่านั้นเติมแต่งมันตกประนมก่อนโยกให้ซอยเชียร์ฉันบ้าง ได้เดินทางสายนี้ความหวังดีอยากให้มวน คิดว่าเห็นสมควรบ่ผิดของหีดเขา
เมาเลยก็ยังเพิ่งยำม่วงเลย
จึงมาเว่าให้มวนยิน โอ้ย นี่นะ
ม่วน
โอ้สิให้นำฟังลำม่วนแรงผมละอิน
ม่วงเลย
โอ้มืออัน
<chuckles> ผมอินแหม
ม่วงเลย
คิดสดหรือว่าเป็นกลอนลำ
เออ
ม่วงเลย
เก่าอะครับ
โอ้แม่คือจำได้ดีแท้
ฮะก่อนลำ
คำกลอนบ่ครับ
คุณจำเลย
เก่า
บ่
โอ้ความจำ
มั้ง
ก่อนลำก็จดไว้จังซี่นะ
ดีแรง
งำม่วง
บัดทีนี้สิให้เอาส่วยจักหน่อยบัดทีนี้
เออ
เอาสวยอีก
ส่วยอีกแล้ว นี่เขา
ต้องยกทางช่วยอีก
คนติดตามทั่วประเทศ
ภาษาสวย
อืม
ยายต่อไป
ต้องยกทางช่วยอีก
ยายลุยยายลุยเลย
อย่าลุยเลย
<chuckles> เออดีครับ
ลุยลุยมันได้หาขนมตัว
ก็มาเน่ไม่อาจท่อลังแทคงทิ้งลัว เบือนจีดัวลังสแตงกะเตอแลงพอบืนจ่าปะยะกากะกะทะสิเปียสำนันแสงจีบง โนประสงค์อันเกิดเป็ดขะเสียนอากา ปะยะจ่าฮิลำเพียเสียวเลียจีบวยเหนียหลวงสวยคูนะให้เกิดปลากระบวยอ่อนปลารู้เจ้ากัดก้อนนอนว่าโครงการแอตั้งกรรมการอ่อนเม บืนจะอ่อนแย่ปลา ขอเสนออันโตมาเนี่ยนึกก็เขียนแสงกล้วยมนุษย์ก็พัวแหลงให้เกิดใจเกิดแท้อะไรพืชก็แม่บืนใจตาเกลอคือเพาะทกไม่โตบืนมลอก็เยียดา เวลาคือบืนปลาอ่อนแย่ตัวปลาเนื้อ กล้วยแกดหรือกล้วยผืดอีกเกิดเคี้ยซ้ำทั่ว มองบุญจีให้บุญกลัวโลนทั่วให้เกิดอาคือกมอที่พันเจ้าปลาเมียจีตัว มนุษย์บุญว่าแท้บุญชอบเปียสแตงมนุษย์แบงให้เกิดจ้าเงยซอแต่ลังที มนุษย์มีมนุษย์ทุกเน่าแต่งเจ้าให้คืนตัวกมอเนี้ยเดียผัวแท้นนกะจังเออ มองจะเพ้อแท้ต้องว่าต้องต้องอีผัวแรงกมอเนี้ยปลาแรงวัวน่ะเนี่ยเกยไกล หัวต้นกล้วยมาให้เกิดเจ้าแล้วแต่ดวง ฮิจีห่วงหลังเนี้ยตะวเลียกระบวยจ่าปะเยสาอันเกิดอะไรฉันได้ว่าถึงมีแต่ละก็มาเกิดนี้ บุญวีคือบุญวี ตะปนใส่ กายผัวได้แซมสายเอ้ยโอ้ยน้อยนะ ละนะ
โอ้ ม่วนม่วน ผมอินนำขนาดผมฟังบ่ออกแต่ผมอินแฮง
หายใจก่อน
เว้า
กินน้ำก่อนเมื่อยต่อแม่เมื่อยต่อเข้าใจอยู่เข้าใจอยู่
เว้าเกี่ยวเรื่องเฮาทุกข์ว่าเฮาเกี่ยวเขาแบบว่าบ่มีบ่หยังบ่จังซี่จังซั่น
เออ โอ้อันนี้เพิ่นแปลได้ฟัง
เอานั่งพักก่อนเดี๋ยวจะให้ค่าขนมค่าหมากอยู่
เพิ่นเว้าเรื่องทุกข์ เออค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
บ่ให้ลำฟรีแต่ว่าให้เซาเมื่อยก่อนแต่ว่าสิขออีแม่ไปยืน
เออเพิ่นเมื่อยหนูแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ให้เห็นรอบๆบางหันให้เห็นบรรยากาศเกี่ยวข้าว
เฮ็ด เออ
เดี๋ยวสิมีค่าหมากค่าผู้ให้เดี๋ยวหายใจก่อน
หายใจครับโอ้ ผมฟังบ่ออกแต่ผมอินแฮงอินในความทำนองแววตาความรู้สึกสังวาสไทยแต่
เดี๋ยวจะให้ 500 บาทเลย
เออ
เดี๋ยวจักหน่อยก่อนเซาเมื่อยก่อน
ครับ โอเคครับ
เซาเมื่อยก่อนอ่ะเซาเมื่อยก่อน
ยังว่าเฮาบ่เคยออกกำลังกาย
บ่ได้ฝึกปอดเนาะบ่ได้ปอด
บ่ได้ฝึกแล้ว
อา
ลำก็ฝืดได้
อา
มันก็บ่โล่งในอกในใจเฮามันเมื่อย
ครับ ครับ
หายใจบ่ทั่ว
ครับ
นี่แหละยอมรับ
อืม
แล้วเฮาก็อายุปานนี้แล้วเนาะ
ครับ
สิให้คือเก่าคือหลังมันก็เป็นไปบ่ได้ดอก
อุ้ยผมสะอ่อนเด้อบัก
เก็บไปกินแน่ในมื้อนี้มาแล้วก็เก็บไปกิน
จะไปดองไว้
แหละ
คำเว้าผู้เฒ่าเพิ่นเว้าไว้แต่กี้แม่น
แม่น
เออ
ยายเป็นคนมายายบ่เคยมีลูกใด
อืม
อืม
แต่เลี้ยงแม่เด็กน้อยหมู่นี้น่ะลูกน้องสาว
โอ้เขาเลยได้เลี้ยงลูกเขาอีก
อืม
เออ
อืม
<laughs>
เลี้ยงแม่เพิ่นน่ะเลี้ยงตั้งแต่ตอนนั้นแม่เพิ่นตาย
อืม
อืม
เพิ่นอยู่อนุบาล2อีนั่นน่ะอยู่อนุบาล2อีเอ็มนั่น
อืม อืม
บัดนี้ก็ เพิ่นใหญ่เป็นสาวเพิ่นก็ได้ลูกได้ผัวบัดนี้ก็
อืม
อยู่ผัวอยู่อุบลก็เพิ่น มันนี่ได้หลายปีแหละจะค่อยปะกัน
อืม อืม
มา 2-3 ปีแล้วแหละ
อืม
บัดนี้เพิ่นก็เอาผัวใหม่อีกนี่เพิ่นก็ไปนำผัวเพิ่น
อืม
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 เพิ่นก็เลี้ยงต่อเนื่องมาเลยตั้งแต่พุ่น
อืม
โอ้สะอ่อนเนาะ
หลานก็เลี้ยงตั้งแต่3 ขวบ
อืม
อืม
บ่ทันได้เข้าอนุบาลได
อืม
อืม
เลี้ยงลูกกกเพิ่นนั่นเลี้ยงหลานน่ะ
อืม
เหลนน่ะลูกมันหลาน
อืม อืม
ข่อยบ่มีลูก
อืม
เลี้ยง